เปิดโฉมหน้าชัดๆ ผู้จัดการส่วนตัวผู้ตกเป็นข่าวลือ พ่อของลูกในท้องกระต่ายพรรณนิภา ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถค่ะ สำหรับนักร้องลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังอย่างกระต่ายพรรณนิภา หรือพรรณนิภาเขียวเพชร ที่สร้างผลงานเพลงทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวแทบทุกเพลง สาวหน้าสวยวัย สิบห้า ปีจากจังหวัดเลย ครอบครัวประกอบอาชีพทำนา เกิดที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลย และเมื่อไม่นานมานี้สาวกระต่ายได้ประกาศออกจากค่ายดัง เพื่อคิดอยากหารายได้มาจุนเจือและปลดหนี้สินให้ครอบครัว จนสาวกระต่ายนั้นได้เจอกับไพบูลย์แสงเดือน ผู้จัดการที่เห็นแววในตัวเธอจึงได้นำมาขัดเกลาฝึกร้องเพลง ทั้งที่มีความสามารถเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จนเธอมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองอย่างโด่งดัง และล่าสุดต้องบอกว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ เมื่อลือสะพัดนักร้องชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาในวัย สิบห้า ปี ซุ่มตั้งท้องผู้จัดการส่วนตัวจนคลอดลูก โดยงานนี้ในโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปวิดีโอของกระต่ายพรรณนิภาจนว่อนโซเชียล เมื่อเธอนั้นดูอวบ มีน้ำมีนวลผิดปกติ นอกจากนี้ยังใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่โครง ซึ่งชาวเน็ตก็ตาดีจับพิรุธถึงท้องที่ดูโตผิดปกติ ซ้ำการอัดคลิปช่วงหลังๆ มักจะหาอะไรมาปกปิดที่ท้องอยู่เสมอ อีกทั้งในเฟซบุ๊กส่วนตัวของคุณแม่ของสาวกระต่ายนั้น ก็ได้โพสต์อุ้มเจ้าตัวน้อยที่ใส่หมวกรูปกระต่าย ซึ่งจากกรณีนี้ทำให้ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ก็เพราะว่าเธอนั้นกำลังเจอข่าวลือว่าพ่อของเด็กเป็นผู้จัดการคนใกล้ชิด ที่เมื่อสองปีที่แล้วเคยโดนอดีตภรรยาออกมาแฉความสัมพันธ์ ว่าเขาทั้งคู่นั้นเป็นมากกว่าผู้จัดการส่วนตัวและนายจ้าง และในวันนี้ทีมข่าวจะพาทุกท่านมาเปิดชมหน้าชัดๆผู้จัดการส่วนตัว ผู้ตกเป็นข่าวลือพ่อของลูก ในท้องกระต่ายพรรณนิภา งานนี้จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยล่ะค่ะ